สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้ำผึ้ง ณัฐริกายอมรับอยู่ก่อนแต่งอยู่มา 20 ปีแล้วทะเบียนสมรสไม่สำคัญเท่าไหร่น้ำผึ้ง ณัฐริกาธรรมปรีดานันท์ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมายอมรับตรงๆผ่านรายการซีสตอรี่ช่องอมรินทร์ทีวี HD 34 มาตอนนี้อยู่ก่อนแต่งงานกับแฟนหนุ่มเป้ทิติสิริโสดาน้องชายของป๊อปอาริยาสิริโสดาเป็นที่เรียบร้อยรักกันมา 20 ปีคุณเป้ดูแลกันมา 20 ปีแล้วค่ะเราสองคนไปเจอกันในงานตอนนั้นยังไม่ได้คุยกันแต่อยู่ในระยะห่างเราเห็นแล้วว่าผู้ชายคนนี้ช่างสูงหล่อขาวมันต้องเป็นของเราอันนี้พูดเล่นในใจนะคะรู้สึกว่าจะทำอย่างไรให้เขามาคุยนะซึ่งมันไม่มีโอกาสหลังจากนั้นก็รู้ว่าเขาพยายามขวนขวายหาเบอร์เราเราก็ติดมากไม่ฟังอะไรตามอารมณ์อย่างเดียวบางทีเขาก็คิดว่าเขาคบเราไม่ได้นานหรอกเพราะว่าลักษณะนี้เดี๋ยวก็เลิกถามว่าตอบแบบไม่มีกั๊กชีวิตรักตอนนี้ดีมากรับอยู่ก่อนแต่งโดยเจ้าตัวได้เผยว่าดีมากอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วถามว่าคิดยังไงกับการอยู่ก่อนแต่งเจ้าตัวตอบว่าถ้าเกิดมีวุฒิภาวะพร้อมดูแลตัวเองได้มีเงินเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ก็อยากจะอยู่ก็อยู่ไปอย่างไรก็แล้วแต่เราก็ดูว่าเราเข้ากันได้ไหมมันไม่ได้อยู่ที่ทะเบียนสมรสอย่างเดียวจะบอกว่าเราไม่ได้แอนตี้คนแต่งงานนะถ้าเราแต่งเองเรารู้สึกว่ามันเยอะไปถามว่าไม่มีงานแต่งเกิดขึ้นแน่นอนหรอเจ้าตัวตอบว่าก็ถ้ามีแค่2คนมันจะเป็นอะไรไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ